โรงเรียนเมืองพานบ้านโก่มวิทยาบริหารงานโดยนายกุศล ศรีร้อยคำ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนเมืองพานบ้านโก่มวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลเมืองพาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งสิ้น เก้าสิบแปด คน มีบุคลากรทั้งสิ้น สิบ คน ประกอบด้วยผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู หก คน พนักงานราชการ สอง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน องค์ประกอบที่ หนึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนเมืองพานบ้านโก่มวิทยา ดำเนินการทบทวนโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรท้องถิ่น ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา โดยยึดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ปรับปรุงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบาย ทุกระดับครอบคลุม ภารกิจหลักของสถานศึกษา ส่งเสริมทักษะการเรียนรู้และสมรรถนะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผ่านการระดมสมองและมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง ในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและเต็มศักยภาพ ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมและเอื้อประโยชน์ในการจัดการเรียนรู้ สนับสนุนให้ครูออกแบบสร้างจัดหาสื่ออย่างหลากหลาย เช่น สื่อจาก Canva PowerPoint Pop-up เอกสารประกอบ มีการจัดมุมสื่อ และแหล่งเรียนรู้ในและนอกสถานศึกษา ให้เข้ากับคำว่า ความรู้มีอยู่ทุกที่ มีการวางแผนและดำเนินกิจกรรมนิเทศภายในสถานศึกษา และมีการนิเทศอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง เพื่อกำกับ ติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู พร้อมทั้งนำผลการนิเทศมาร่วมกันดำเนินการ พี แอล ซี เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนโดย บูรณาการกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้าน และการนิเทศชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ พัฒนาครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาและยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดำเนินการวางแผนงานการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้รับบริการด้านการบริหารการศึกษาที่มีคุณภาพของสถานศึกษา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พัฒนาความรู้ ความสามารถและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ บรรลุตามเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนเมืองพานบ้านโก่มวิทยา ดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารงานทั้ง สี่ ฝ่าย ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานทั่วไป โดยกระจายงานแบบมีส่วนร่วมไปยังหน้ากลุ่มงาน มีการประชุมชี้แจง ทำความเข้าใจในภารกิจระเบียบ ข้อบังคับ ที่พึงปฏิบัติแก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรในสถานศึกษาอย่างชัดเจน ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ ทักษะการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ทั้งรูปแบบการอบรมออนไลน์ ศึกษาดูงาน ศึกษาด้วยตนเอง ปรึกษากับผู้รู้ในวิชาเอกนั้น เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ดำเนินการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องสอดส่องดูแลนักเรียนให้ได้รับการดูแลและให้คำแนะนำช่วยเหลืออย่างมีคุณภาพ เสมอภาคและทั่วถึง ร่วมกันระดมทรัพยากรเพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลนในด้านต่างๆ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน การเฝ้าระวังเด็กกลุ่มเสี่ยง และการช่วยเหลือนักเรียนยากจน ด้านที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนเมืองพานบ้านโก่มวิทยา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกในการริเริ่ม พัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน ออกแบบนวัตกรรมบริหารจัดการ การบริหารจัดการโรงเรียนทั้งระบบด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ โดยยึดหลักกุศลโมเดล โดยนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรม โดยใช้รูปแบบการพัฒนาการศึกษา สี่ บี ห้า เอส โมเดล สู่ หก จี มาใช้ในการพัฒนาองค์กร โดยให้ครูนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาปรับประยุกต์เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างหลากหลาย มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนเมืองพานบ้านโก่มวิทยา ดำเนินการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา รวมถึงการให้บริการ ทั้งด้านอาคารสถานที่ ด้านวิชาการงานจิตอาสา กิจกรรมชุมชน กิจกรรมประเพณีวันสำคัญ ตลอดจนมาตรการด้านความปลอดภัย การเกิดอุทกภัย อัคคีภัย โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ ด้านที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการวางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้และคุณลักษณะ โดยการอบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน เรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญ ค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ สร้างเครือข่ายเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งแบบออนไลน์และเชิงปฏิบัติการอย่างต่อเนื่อง และนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ตอนที่ สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา พัฒนาคุณภาพการอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็นระดับโรงเรียน โดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ตามศักยภาพผู้เรียน ตามนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต สี่ องค์ประกอบที่ สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา โรงเรียนเมืองพานบ้านโก่มวิทยามีผลงานรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ ประเภทความพิการ บกพร่องทางการเรียนรู้ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษาและอวอร์ด ครูผู้สอนดีเด่น เนื่องในวันครู พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์ประกอบที่ สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ โรงเรียนเมืองพานบ้านโก่มวิทยา ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษาไว้ ณ โอกาสนี้ ขอขอบคุณค่ะ